ไปที่ Hardwood เนี่ยอยู่นี้ใกล้ๆ เดี๋ยวเราจะได้ออกเส้นนี้แล้ววิ่งตรงนี้ไปเลยใช่ไหม เนี่ยออกเส้นนี้8 ไมล์ครับไป รับงาน โอ้มันต้องอ้อมทีหนึ่งเว้ย นี่มันถนนปิดต้องอ้อมฝั่งนู้น แวบ ซ้ายว่าง วอลโว่ชอบจอมันอะจอมันสีเหลืองดีเหลืองดำ ดูแล้วมันก็ไม่ค่อยแสบตาเท่าไหร่ โอ้โหฝนตั้งเขาอะ ฝนตั้งเขาอีกแล้ว ข้างหน้า ฝนตั้งเขาอีกแล้ว โอ้โห <laughs> ซ่อมทาง โอ้พี่น้อง พี่น้องมาซ่อมทางอย่างนี้เลยอ่ะ มันไม่มีป้ายบอกนะมันซ่อมเลยอ่ะ <laughs> เลี้ยวทางโค้งเลยมั้ง โอ้โหดมาก ใครมาซ่อมทางอย่างนี้ เลี้ยวมาปุ๊บนี่แบบ ความจริงมันต้องกั้นก่อนนะกั้นก่อนทางโค้งนะ มากั้นตรงทางโค้งเนี่ยอันตรายนะแบบโหคนเขาเลี้ยวมานี่จะเอ๋เลย ไม่มีป้ายบอกด้วยมันเป็นทางที่เรามองไม่เห็นไงมันเป็นแบบโค้งมานะ ไม่ใช่ทางตรงเป็นทางโค้งเข้ามา อยู่ไหนเอ่ย นี่แน่ๆ ตีวงเลยฮะตีวงรอเลยครับ ใช่ไหมนี่ไง อันนี้ Advanced Trailer นะต้องเสียบให้มันแม่นๆ เสียบไม่แม่นหางมันไม่ติดมาด้วยนะ ต้องเล็งที่ล้อมันอะ เป็นล้อเล็งให้มันตรงกับล้อ เออนั่นแหละ แจม เนี่ยหางมันจะไม่ขยับตามที่เราไปรับนะปกติถ้าเราไม่ตั้ง Advanced ของมันจะเด้งเข้ามาหาเรา แต่พอเราตั้ง Advanced นี่คือของมันไม่เด้งเราต้องเสียบปุ๊บเข้าไปเลยถึงจะได้ นี่ก็หาเส้นทางนี่แหละต้องการเส้นนี้แหละสีเทา ในช่วงหนึ่งนะ อันนี้มี2เส้นเลยเนี่ย จะเอาเส้นนี้ก่อนแล้วกัน ก็อันนี้ก็สีเทามั้ง ก็จะได้เส้นนี้ สีเทาครับ
พอ PIPATDOKKHOM สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณพบ วันนี้ มาเก็บแผนที่สีเทาอีกแล้ว ผลประกอบการของเรา อันนี้เหลือแค่2แมปเหลือมิสซูรีกับเหลือแค่เท็กซัสนะที่ยังไม่ถึง 80 เราตั้งเป้าไว้เอาให้แบบ 80% นี่ครับ ขาดนี้ประมาณเปอร์เซ็นต์ครึ่ง แล้วก็เท็กซัสประมาณ 2-3% <laughs> ผลประกอบการดีเยี่ยม อันนี้ใช้เป็น Volvo รุ่นเก่า 2014 อันนี้ก็เป็น อะไรวะเขาเรียกอะไรวะเนี่ย ไอ้ถังไม้ ไอ้ลังไม้มั้ง ลังไม้ที่ฟอกลิฟต์ใช้มั้งเนี่ย อันนี้ใช้เป็น 550 แรงม้า กำลังดี
สวีทแมน เล่นออนไลน์หรอครับ เฉลิมหาริเทพ พี่ครับในนี้มีเกมฝั่ง19 ให้เล่นไหมครับ
2019 ก็ Steam ครับ Steam มีให้โหลดนะ อันนี้เล่นเป็น อันนี้ไม่ใช่ออนไลน์ละ อันนี้เล่นแบบคนเดียว เล่นคนเดียวก็จะมี AI มาวิ่งด้วยกับเรา 2019 ก็ ลองเช็คใน Steam แต่ผมยังไม่ได้ซื้ออะ รอลดราคาอะไรพวกเนี้ย รอมันถูกๆหน่อย แต่ถ้าเกมนี้ก็ลดทุกเดือนมั้ง น่าจะเดือนละรอบเดือนละรอบอะ แต่เดือนนี้ยังไม่ลดเลย อาจจะมีลดตอนปลายเดือน หุยลังมันไอ้นี่ว่ะ ลังมันยื่นออกมาแบบ เกินกระจกเราเว้ย <laughs> มองกระจกไปแม่งติดลัง โอ้โหลังมัน ก็กว้างอยู่นะ กว้างกว่ารถเราด้วยนะ โอ้ มาแล้วโอ้ยนี่ก็ลังเหมือนกัน ไม้มา ต้องเลี้ยวขวานี่หว่า
เฉลิมหาริเทศ ที่ส่งเรื่องอะไรเหรอครับ
วิเลี้ยวผิด ทาง
Sweet Man
อ๋ออันนี้ส่งเป็น
ปกติผมเล่นแต่ ETS ส่วน ATS ไม่ได้จับเลย
ลังไม้ครับ ลังฟอกลิฟต์ อ๋อ แนะนำเล่นสองเกมเลยครับ <laughs> ความจริงมันก็เกมเดียวกันแหละมันวิ่งสองทวีป แนะนำ สองเกมไปเลย ต้องออกเส้นนี้ว่ะเราวิ่งผิดเส้นว่ะ ออกอันนี้ได้มั้ง ยูเทิร์นปั๊มน้ำมัน เนี่ยพอดีเลย เติมน้ำมันแก้เขินก่อน เขาจะได้ไม่รู้ว่าเราเลี้ยวผิด เขาจะนึกว่าเราเลี้ยวมาเติมน้ำมัน เติมแก้เขินนะ อันนี้เป็นมันเขียนว่า industrial pellet แต่ความจริงมันน่าจะเป็นไอ้ลังที่แบบ forklift มันใช้อะ ที่มันเอาเป็นฐานแล้วก็เอาของวางไว้ข้างบนใช่ไหมพอ forklift มามันก็เสียบปุ๊บ ยกขึ้นเงี้ย ก็ทั้ง ETS กับ ATS ก็ลดบ่อยนะมันก็ลด เดือนละครั้งโดยเฉลี่ยแหละ แต่ความจริงสถิติเกมอ่ะมันนับรวมกันนะ มันมีสถิติอยู่ในเว็บเป็นเว็บ World Truck เนี่ย มันจะนับรวมกันเลยทั้งสองเกม เพราะฉะนั้นความจริงมันก็คือเกมเดียวกันนั่นแหละแต่มันวิ่งคนละทวีปเท่านั้นเอง
Sweet Man พาราดอรอ
พาเรตใช่ใช่ไม้พาเลต ใช่ครับน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ
เฉลิมหาริเทศ ที่เขาทำเพื่อนพี่ซ่อมเสร็จแล้วรอครับเล่นเกมขับเรือ
อ๋อเกมขับเรือเห็นเขาว่าจะรับไปรับคอม ปลายปลายเดือนนี้แหละน่าจะเสร็จก่อนปลายเดือน โอ้โหอะไรวะเนี่ยมันชนกัน <laughs> เกม Sea of Thieves นะเกมขับเรือ ใช่ เขาไปซ่อมอยู่ฮะน่าจะนี่แหละ เสร็จปลายเดือน แต่เกม Sea of Thieves มันมีข้อเสียที่สมมติว่าเราจะออกเลยมันจะออกไม่ได้อะใช่ไหม มันต้องขายของอะไรเงี้ยมันไม่สามารถแบบกดออกปุ๊บแล้วของที่เราไปหามาไปปล้นมาเงี้ยมันจะ ได้เงินได้มูลค่ามันไม่ได้มันต้องขายจะได้มูลค่า สมมติเราเล่นๆอยู่เอ้ยมีคนเรียกนะกดปิดเกม ก็คือจบเลยไม่มีอะไร <laughs> มันต้องขายร้านถึงจะนับอ่ะเออ มันเนี่ยข้อเสีย Sea of Thieves อยู่ตรงเนี้ย เป็นเกมที่เราไม่สามารถออกเกมฉุกเฉินได้ ถนนโล่งดีจัง แต่ Sea of Thieves นี่แบบ achievement มันเยอะมากเลยนะ อันนี้ขนเลยวะเนี่ยขนน้ำมันแน่เลย อันนี้คือบรรยากาศของรัฐมิสซูรีครับ กว้างดีเหมือนกัน ถนนก็ชิวๆดี อันนี้ก็น้ำหนักไม่เยอะนะ 15,000 ปอนด์เองอะ ประมาณ7 ตันมั้ง นี่มันขนอะไรมาวะเนี่ย รถเขียวๆ ขนอะไรมาพี่ นี่จะเป็นรถทำฟาร์มนะ เดี๋ยวเราต้องเลี้ยวขวาแยกหน้าแล้วครับ ดุดเล่ดุดเล่ ไปแล้ว เลี้ยวขวา Stop จริงๆไอ้ป้าย stop เนี่ยมันแบบเอาถูกต้องไงนะมันต้องจอดแบบจอดสนิทอะ จอดสนิทแล้วถึงจะไป <laughs> ถูกกฎสุดๆนะ แต่เราส่วนใหญ่ไม่สนิทละแล้วก็จอดไหลๆนิดนึงเนี้ยแล้วก็ไปแล้ว แต่ก็มองซ้ายนิดนึงครับเผื่อแบบบางทีมันโป๊เชะไงมันพุ่งมาวึบเราก็ออกไปก็ปั้งเลย ก็มองซ้ายสำคัญ มองซ้ายก่อนทุกครั้งอะ <laughs> เพราะว่าทางซ้ายมันจะเป็นเลนที่เรา ไปเหยียบเส้นเขานะ ไอเลนขวาไม่เป็นไรเลนฝั่งนู้นไม่เป็นไรแต่เลน ทางซ้ายเราเนี่ยแหละ จะชนกับเรา แวบ สุดยอดส่งมาแล้วครับ เปิดประตูหน่อยพี่ ส่งไหนปะโอ้ตรงหน้าเราพอดีเลยแต่ว่าต้องยูเทิร์น หน้าเราเลยเนี่ย ยูเทิร์นหนึ่งเลี่ยไปถอยไป ถอยเข้า ไหนวะ อ๋อ อยู่ทางขวาเรานะ อยู่ทางซ้ายเราครับ ตาดีเกิน เออ นั่นไง แวบ รถบรรทุกนี่มันแบบ เวลามันหักนะมันต้องเอาหัวกับหางไปพร้อมกันนะ เนี่ยเอาหางไปก่อน หางนำไปแล้วก็เอาหัวหักตาม มันถึงต้องหักซ้ายขวาซ้ายขวาไง เพราะว่าหัวกับหางมันจะไปคนละทางกัน เออ ถ้าหางไปซ้ายหัวจะไปขวาแหละ มันจะต้องเลยต้องหักซ้ายขวาซ้ายขวาเพื่อให้มัน ตรงตรง หางอ่ะ หางมันจะหัก ตรงข้ามกับพวงมาลัยเรานะ แต่ว่าหัวมันจะตรงพวงมาลัย เอาหางครับ เอาหางเป็นสำคัญ หางให้เข้าให้ได้ เออ เรียบร้อย ตรงป่าวะ ดึงเบรก ดับเครื่องครับ ดูดิ เฮ้ย ตรงเฉย ตรงเฉย บริษัทแล้วเนี่ย Hardwood Furniture เอานี่มันโกดังเฟอร์นิเจอร์เนี่ยมา แล้วก็มาส่งไม้พาเลทให้มันนะ กรึ้งโหได้แบบทีละนิดทีละหน่อยครับ ของเราไม่เน้นประสบการณ์แล้วเพราะว่าอันนี้มันล้นแล้วนะ จริงๆมันได้แค่เลเวล100แหละ ไอ้ rank เนี้ย rank Divine Champion นี่มันแค่เลเวล100อันนี้มันเกินมามันก็ไม่มีประโยชน์แล้วเนี่ย <laughs> ไม่ต้องการเกินแล้ว มันไม่มี rank ให้แล้ว สุดแล้ว นี่ครับ มาเช็คเปอร์เซ็นต์ครับ เปอร์เซ็นต์ของมิสซูรี่ครับ นี่ ขาดอีก 1.1% นะ อีกประมาณเปอร์เซ็นต์เดียวเอง เปอร์เซ็นต์เดียวเองอะ แต่ว่ามันหายากไงคือพอ เปอร์เซ็นต์เราแบบเริ่มเยอะก็คือมันจะเป็นสีเหลืองทั้ง map แล้ว เพราะฉะนั้นมันก็จะหาเส้นสีเทาลำบาก มีอันนี้เว้ย อันนี้ได้2เส้น ถ้าเรารับเส้นนี้ใช่ไหมเราวิ่งอ้อมปั๊บ ลงนี่โชะ นี่ แมรี่วิลไปเซนต์โจเซฟ เนี่ยวิ่งอ้อมหนึ่งทีโชะลงล่างนะ